บทที่18พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวามสุตังเอกังสัมังพระควาสาวัตถียังวิหารติเชตวะเนอานาทปินทิกัตสาอาลาเมตตาละโขพระควาพิกขูอามันเตสีพิกาวะภาทันเตติเตพิกูพระควาโตปจัตโสสุพระควาเอตะท่วจะเมตตายะพิกเวเจโตวิมุติยาอาเสวิตายะภาวิตายะทระฮุลิกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุคิตายะปูปาลิจิตายะสุสาวัตทายะ เอกาทษา,านิสังษาปฏิกังขากตเมเอกาทษา,ส,าสุข,ขังสุปฏิสุข,ขังปฏิขขปฏพูชนตินาปาปก,ากางังสุปีนังปสติมนุษยานางปิโยโหนติอามนุษยานางปิโยโหนติเทวตารักขันตินาสาักขิวาวิสังวาสัตถังวากัมติตุวาถังจิตตังสมาธิยาติมุขวานวิปัสสีทติอาสามุลหกกาลางังกาโรติ อุตตาลิงอปะติวิน,นานโตพามะโลกูปกโคโหติเมตายะพิกเวเจโตวิมุติยาเาเสวิตายะพาวิตายะผู้ลีกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอานุทิตฐายะปริจิตตายะาสุสุสามรัตทายะอิกีเมรัสเอกา,า,าท่าสานิสังสาปติกังขาอาัติอาโนทิโสภา,าลนาเมตตาเจโตวิมุตติอัติโอทิโสภา,าลนาเมตตาเจโตวิมุตติอัตติทิสาภาลนาเมตตาเจโตวิมุตติกตีหากาเลหิ อานทิโสภาละนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการลหิโอทิโสภาละนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการลหิทิสาภาลนาเมตตาเจโตวิมุตติปัจจหากาเรหิอานอานทิโสภาละนาเมตตาเจโตวิมุตติสัตหากาเรหิโอทิโสภาละนาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเรหิทิสาภาลนาเมตตาเจโตวิมุตติกตเเมหิปัจจหากาเรหิอานทิโสภาละนาเมตตาเจโตวิมุตติ สเพสตาเวลาพยาระชานีคาสุขีอัตนาบริหารันตูสเพปานาเวลาพยาระชานีคาสุขีอัตนาบริหารันตูสเพภูตาเวลาพยาระชานีคาสุขีอัตนาบริหารันตูสเพปุคลาเวลาพยาระชานีคาสุขีอัตนาบริหารันตูสเพอตัตพาวปิยาปนาเวลาพยาระชานีคาสุขีอัตนาบริหารันตูตินิเบหิปจหากาเลหิอะโนทิโสพะอะโนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกตะไมหิตตะหากาเลหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพภาอิทธิโยเวลาพยาภิชานีคาสุคียตนาไปลหันตุสัพเพส я, ปุริสาเวลาพยาภิชานีคาสุคียตนาไปลหันตูสเพอริยาเวลาพยาภิชานีคาสุคียตนาไปลหันตูสภาอนิยาเวลาพยาภิชานีคาสุคียตนาไปลหันตูสภาเทวะเวลาพยาภิชานีคาสุคียตนาไปลหันตูสเพมนุษษาเวลาพยาภิชานีคาสุคียตนาไปลหันตูสภาวินิปปติกาเวลาพยาภิชานีคาสุคียตนาไปลหันลัตุติ อิเมหิสตหาการเลหิโอที ari, ่โสภาละนาเมตตาเจโตวิมุตติกาตาเมหิทิทสหาการเลหิทิสาภาละนาเมตตาเจโตวิมุตติสภพปุรัติมายะทิสายะสตตาเวลาพยาชนิคาสุขีอัตระเบลหาตูสภพปัชิมายะทิสายะสตตาเวลาพยาชนิคาสุขีอัตระเบลหาตูสภพอุตตรายะทิสายัาสตตา สัตตาเวลาพยาชานิคาสุขีอตตะเวลานตุสัพเพทักขีนายาทิสายาสัตตาเวลาพยาชานิคาสุขีอตตะเวลานตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาชานิคาสุขีอตตะเวลานตุสัพเพปฉิมายาอนุทิสายาสัตตาเวลาอพยาพยาชานิคาสุขีอตตะเวลานตุ ปะเภอุตล้ายะอนุทิสายะสตาเวลาอภิยาอพิยาประชาชนิคาสุขีอัตนาเวลาันตูประเพทักขีนาจะอนุทิสายะสตาเวลาอพิยาประชาชนิคาสุขีอัตนาเวลาันตูประเภเห็นที่มายะทิสายะสตาเวลาอพิยาประชาชนิคาสุขีอัตนาเวลาันตูประเพอุปริมายะทิสายะสตาเวลาอพิยาประชาชนิคาสุขีอัตนาเวลาันตูประเภทปุรัติมายะทิสายะปานาอเวลาอพิยาประชาชนิคาสุขีอัตนาเวลาันตูประเพปัจฉีมายะทิสายะปานาอเวลาอพิยาประชาชนิคาสุขีอัตนาเวลาันตู สัพเพอุตรายะทิสายะปานาเวลาอภิญญาปิชาณีคาสุขีอตนาปนลาตูสัพเพทักขีนายะทิสายะปานาเวลาอภิญญาปิชาณีคาสุขีอตนาปนลาตูสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาเวลาอภิญญาปิชาณีคาสุขีอตนาปนลาตูสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาเวลา อานาอเวลาพยาประชานีคาสุขีอตนาเวลาอันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายปานาอเวลาพยาประชานีคาสุขีอตนาเวลาอันตุลาเวทักกีนายะอนุทิสายปานาเวลาพยาประชานีคาสุขีอตนาเวลาอันตุัพเพเห็นที่มายะทิสายปานาเวลาอภยาแบบพยาประชานีคาสุขีอตนาเวลาอันตุ สภูริมายะที่สายะอปานาเวลาอภาชาณีคาสุกีอตนาวลานตสปูรัติมายะที่สายะปูตาเวลาอภิญาชาณีคาสุกีอัตนาวลานตูสเพปชิมายะที่สายะปูตาเวลาอภิาชาณีคาสุกีอตนาวลานตูสภพอุตรายะที่สายะปูตาเวลาอภาชาณีคาสุกีอัตนาวิยานตูสปูปตีมายะอนุทีสายะปูตาเวลาอภาชาณีคาสุกีอตตนาวลานตูสเพปัติมายะอนุทีสายะปู สับเสเาอุตรายะอนุทิสายะผูตาเวลาอภิะชานีคาสุเคียตระหนักวิรานโตสับเพทักขีนายะอนุทิสายะผูตาเวลาอภิะชานีคาสุเคียตระหนักวิรานโตสับเพเห็นที่มายะทิสายะผูตาเวลาอภิะชานีคาสุเคียตระหนักวิรานโตสับเพอุปริมายะทิสายะผูตาเวลาอภิะชานีคาสุเคียตระหนักวิรานโตสับเพยปุรัตถิมายะทิสายะปุคลาเวลาอภิะชานีคาสุเคียตระหนักวิรานโตสับเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาเวลาอภิญอภิญชานีคาสุเคียตระหนักว กเปหุตลายะทิสายะปุคลาเวลาอภยาพิชานีคาสุขีอัตนาเวลาตูกเปหุทักขีนายะทิสายะปุคลาเวลาอภยาพิชานีคาสุขีอัตนาเวลาตูกเปหุปุรัติมายะอนุทิสายะปุคลาเวลาอภยาพิชานีคาสุขีอัตนาเวลาตูะเปหุจชีมายะอนุทิสายะปุคลาเวลาอภยาพิชานีคาสุขีอัตนาเวลาตูกเปหุอุตลายะอนุทิสายะปุคลาเวลาอภยาพิชานีคาสุขีอัตนาเวลาตูกเปหุทักขีนายะอนุทิสายะปุคลาเวลาอภยาพิชานีคาสุขีอัตนาเวลาตู เราไปเห็นที่มายาทิสายาปุคลาอเวราอภยาชานียคาสุขียตังนไป้วลันตุเราไปอุบริมายาทิสายาปุคลาอเวราอภยาชานีคาสุขีอัตตานไปแล้วลันตุ สเพปุร네ัติมายะทีสส่ <uits> สายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาวชานีคาสุขีอัตนาเวลาตูสเพปชิมายะที่สายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาวชานีคาสุขีอัตนาเวลาตูสเพอุตรายะที่สายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาวชานีคาสุขีอัตนาเวลาตูสภพทักขีนายะที่สายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาวชานีคาสุขีอัตนาเวลาตูสภพบุรัตถิมายะอนุที่สายะ อัตตาภาวะปริยาปนาเวลาอภิาปิชาณีคาสุขีตังเวลาโตก็เพปัจฉิมยะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาอภิาปิชาณีคาสุขีตังเวลาโตก็เพอุปตรายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาอภิาปิชาณีคาสุขีตังเวลาโตก็เพเพทักขีมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาอภิาปิชาณีคาสุขีตังเวลาโตก็เพเพเห็นทิมยะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาอภิาปิชาณีคาสุขีตังเวลาโตก็เพเพอุปะ อุปปริมายาติสายะอัตตาภาวะปฎิยาปนาเวลาอภิาปัญญาคาร์สุขีอัตระเวลาตุสภาปูรัทิมาญาติสายะอิทิโยอาเวลาอภิาปัญญาคาร์สุขีอัตระเวลาตุสภาปัจฉีมาญาติสายะอิทิโยอาเวลาอภิาปัญญาคาร์ส <öz unified apon season> ุข <thực fahr Chun phenomenon> <ton> ีอัตระเวลาตุสภาอุตรายะทิสายะอิทิโยอาเวลาอภิาปัญญาคาร์สุขีอัตระเวลาตุกระบะทักขีนญาติทีสายะอิทิโยอาเวลาอภิาปัญญาคาร์สุขีอัตระเวลาตุ สภาปูรัตีมายะอนุทิสายอิทิโยอเวลาอภยาปิชาณีคาสุขีอัตนาเวลาตสภาปชีมายะอนุทิศายะอิทิโยอเวลาอภยาปิชาณีคาสุขีอัตนเวลาตสภาอุตตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอภิาปิชาณีคาสุขีอัตนาเวลาตสภาทักขีนายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปิชาณีคาสุขีอัตนเวลาตสภาเห็นที่มายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปิชาณีคาสุขีอัตนาเวลาตสภาอุปาริมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภิญญาปิชา ครับ เิปัชีมายะทิศายะปุริสาเวลาอภยปชานีคาสุขีอัตนาปิรานตูเคเผยุตลายะทิสายะปุริสาเวลาอภยปัชานีคาสุขีอัตนาปิรานตูเเยทักขีนายะทิศายะปุริสาเวลาอภยปัชานีคาสุขีอัตนงภิหานตูเเผยปุรัติมายะอนุทิศายะปุริสาเวลาอภยปัชานีคาสุขีอัตนาปิรานตูเคเผยปัชีมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอภยปชานีคาสุขีอัตนาภิหานตูเคเผยุตลายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอภยปัญชานีคาสุ สัพเพเห็นทิมายะทิสายะปุริสาเวลาอภยาปัญญาค่ะสุขีอัตนาวลาอันโตสัพเพปุปปาริมายะทิสายะปุริสาเวลาอภยาปัญญาค่ะสุขีอัตนาวลาอันโตสัพเพปุรัติมายะทิสายะอาริยาเวลาอภยาปัญญาค่ะสุขีอัตนาวลาอันโตสัพเพอปัชฌีมายะทิสายะอาริยาเวลาอภยาปัญญาค่ะสุขีอัตนาวลาอันโตสัพเพอุตรายาทิสายะอาริยาเวลาอภยาปัญญาค่ะสุขีอัตนาวลาอันโตสัพเพทักขีนยาทิสายะอาริยาเวลาอภิญชาีาสุขปัญญาอันโตสัพพเปุริส รัทธิมายะอนุทิสายะอริยาเวลาอภยอภิญาปิชานีคาสุคีอัตระเวลาอันตุตะเพปัชิมายะอนุทิสายะอริยาเวลาอภิญาปิชานีคาสุคีอัตระเวลาอันตุตะเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาเวลาอภิญาปิชานีคาสุคีอัตระเวลาอันตุตะเพทักกินายะอนุทิสายะอริยาเวลาอภิญาปิชานีคาสุคีอัตระเวลาอันตุตะเพเห็นทิมายะทิสายะอริยาเวลาอภิญาปิชานีคาสุคีอัตระเวลาอันต สัพเพอุปาลิมายาทิสายะอาริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนาเวลานตูัพเพปุรัติมายะทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนาเวลานตูัพเพอปชิมายะทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนาเวลานตู สเพอุตรายะทิสาะอนาริยาเวลาอภยาปิชาณีคาสุขียัตนงเป็นเลานตูสเพทักขีนายะทิสาะานาริยาเวลาอภยาปิชาณีคาสุขียตนงเป็นเลหานตสภอุปูรัติมายอนุทิสาะอนาริยาเวลาอภยาปิชาณีคาสุขียตนงเป็นเลานตูสเพปชีมายอนุทิสาะอนาริยาเวลาอภยาปิชาณีคาสุขียตนงเป็นเลานตูพภอุตรายะอนุทิสาะอนาริยาเวลาอยาปิชาณีคาสุขียตนงเป็นเลรานตูสเพทักขีนายอนุทิสาะอนาริยาเวลาอภยาย นาลิยาเวลาอภัยยาอภยยาอภัยชา,านีคาสุขิยาตาระเปลาโต พะเพรปาริมายะทิสาะานาลิยะเวลาอภิชาปิชาณีคาสุขีอัตนะปิลาตพะเพรปุรัติมายะทิสาญะเทวาเวลาอภิยาปชาณีคาสุขีอัตนะปิลาโตพะเพรื่อปชีมายะทิสาญะเทวาเวลาอภิยาปชาณีคาสุขีอตนาปิลาโตพเพรอตระญาทิสาญะเทวาเวลาอภิยาปชาณีคาสุขีอัตนาปิลาโตพะเพรือักขีนายะทิสายะเทวาเวลาอภิยาปชาณีคาสุขีอัตนงปิลาโตพะเพรืปัติมายะอนุทิสาญะเทวาเวลาอภิยาปิชาณ เกียยตันนไบลาลันตู สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาเวลาอภิญญาปิชานีคาสุขียตนาวิลานตูสัพเพทักขินยะอนุทิสายะเทวาเวลาอภิญญาปิชานีคาสุขียตนาวิลานตูสัพเพเห็นทิมายะทิสายะเทวาเวลาอภิญญาปิชานีคาสุขียตนาวิลานตูสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาเวลาอภิญญาปิชานีคาสุขียตนาวิลานตูสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุษย์เวลาอภิญญาปิชานีคาสุขียตนาวิลานตูสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนันทุสาเวลาอภิญญาปิชาณีคาสุคีอัตสนาย นีคาสุข <altro> ียตตานังปริหานันตูพะเพทักขีนายัติิสายามนุษย์เวลาอภพญญาปิชานีคาสุขียตตานังปริหารันตูตะเพปุรัตถิมายะอนุทิสายามนุษย์เวลาอภพญญาปิชานีคาสุขียตตานังปริหานันตูพะเพปัชีมายะอนุทิสายามนุษย์เวลาอภพญญาปิชานีคาสุขียตตานังปริหารันตูตะเพอุตรายะอนุทิสายามนุษย์เวลาอภพญญาปิชานีคาสุขียตตานังปริหานันตูตะเพทักขีนายะมนุัติอนุทิสา ยะมนุษสาเวลาอภยาประชานีคาสุกี้ตัตังเวลาตัวสภีเห็นที่มายะที่สายะมนุษส์ษาเวลาอภยาอภยาประชานีคาสุกี้ตัตังเวลาอันวสัพภีอุปริมายะที่สายะมนุษสาเวลาอภยาประชานีคาสุกีต้อังไปเวหาตันตวสัพเพปูรัตถีมายะที่สายะวินิปาติกาเวลาอภยาประชานีคาสุกี้อัตนาเวลาตันตวสัพเพปัชชีมายะที่สายะวินิปาติกาเวลาอภยาประชานอาภยาประชานอานีคาสุขีต้อังไปเวลาตันตวสัพเพอุตรายะที่สายะวินิปติกาเวลาอภยาประชานีคาสุขี้อัตนาเวลาตันว กเพททักขีนายาทิสายาวินิปติกาเวลาอภยาปานิคาสุขียตนาเวลาตูะเพปุรัติมายาอนุทิสายาวินิปติกาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตนาเวลาตูะเพทปชีมายาอนุทิสายาวินิปติกาเวลาอภยาปานิคาสุขียตนาเวลาตูกเพอุตรายาอนุทิสายาวินิปติกาเวลาอภยาปานิคาสุขียัตนาเวลาตูะเพททกขีนายาอนุทิสายาวินิปติกาเวลาอภิาปัานิคาสุขียตนาเวลาตูะเพเห็ทมายาทิสายาวินิปติกา เวลาอาพยาปยาชรณ์นิคาสุกียตนาเปริหารันตูติมีเหทุทหากาเรหีที่สาพนันาเมตตาเจโตวิมุติสัพเพสังสต,ตานางปีละนางวัชเชตาวาอาปีละนายะอุปปาคานางคาตังวัชเชตาวาอานุป,ปาคาเตนะสันตาปังวัชเชตาวาอาสันตาเปนะบาลิยาทานัง วัชเชตวาอปริยาธาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสตตาอเวลิโนโหนตุมาเวลิโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัตหากาเลหิสัพเพสตตาเมตายติเมตตาตางธรรมมังเจตยะติติเจโตสัมภะพระยาปะปาทะปาริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติ เมตตาจัดเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพามะวิหารภาวานานิทิตาบทที่19เ,เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนันนิทุกขาพยาปัตาจนันนิพยาโสกปัตตาจันนิโสกา,า,สกาโหตุสัพเพปินานิโน เอตาวตาจะอามหหิสัมผัสตังปุญญะสัมปะทางสัพเพเทวมโนทันตุสัพพาสัมปิปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพาทาภาวนาพิระตาหงตุขัดชันตุเทวตาขตาสับทที่ยีสิบ สัพเพพุทธาภระปตตาปฏิกรณจะยังพลังอรหันตานันเจมิเชนารักขันพระธรมมิสัะพัสสัพเพพุทธาภระปตตาปฏิกรณจะยังพลังอรหันตานานเจะเเชนารขันพรธามิสสพพัสสัพเพพุทธาภระปตตาปฏิกนณจะยังพลังอรหันตานานเจตเตเชนาละขัมพรธามิสสพพโสสัพเพพุทธาภราปตตา ป BT bt ัตตาปเจกันาจายามพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพรามีสภาวะโสสัพเพพุทธาพลรปตาปเจกันาจายามพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพรามิสภาวโสสัพเพพุทธาพลรปตาปเจกันาจายามพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพระมิสภาวโสสัพเพพุทธาพลรปตาปเจกันาจายามพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพราหมีสภาวะโสสัพเพพุทธาพลรปตาปเจกันาจายามพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพรามิสสาวโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและดิสงแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสวดพระปรลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสด,ดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายญาเศรษฐีเรียนญาเศรษฐีเรียไว่ายครูหกสิบแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่ศักดิ์สิทธิขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิศจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุ